สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ช่างมาแกะกล่องดูนะผม นั่นก็คือเหล็กมาร์ก automatic นะผม ตัวนี้เป็นของยี่ห้ออาซาฮีนะผม E16 นี่น่าจะเป็นชื่อรุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม SK4 ก็น่าจะเป็นชีตของเหล็ก ตัวนี้ครับผมว่าเดาเอานะผม ตัวนี้เป็น Made in Japan นะผม ผมซื้อมาในราคา 326 บาทนะผม ก่อนหน้านั้นผมก็เคยมีครับผมเป็นของจีนแดงขนาดจะเล็กกว่านี้ครับผม แต่ใช้งานไม่ค่อยได้ดีเลยผม ใช้งานไปสักพักนะผมไม่นานปลายเหล็กมาร์กก็จะทู่นะผม และการกดบางทีมันก็จะไม่มีสปริงเด้งไม่ automatic เลยครับผม คือใช้งานไม่ได้ครับผม ตัวนั้นเป็นของจีนนะผม ผมก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มาลองดูนะผมเป็น Made in Japan นะผม ไม่แน่เผื่ออาจจะดีกว่านะครับผม ส่วนไอเหล็กมาร์ก automatic ตัวนี้ผมเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้กับวัสดุไม่ว่าจะเป็นโลหะเหล็กนะผม ไม้หรือแม้กระทั่งปูนซีเมนต์นะผม ซึ่งปกติปูนซีเมนต์เองนี่กับเหล็กมาร์กนี่ผมว่าไม่น่าจะเข้ากันได้นะผม เพราะปูนซีเมนต์มันจะทำให้เหล็กมาร์กเกิดความเสียหายได้นะแต่ว่าเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ผมรุ่นนี้ผมสำหรับตัวนี้เองเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินะผม ปกติมันจะมีตัวเล็กขนาดนี้ผมตัวนี้ที่เขาเขียนที่โฆษณาขายเขาบอกว่าเป็นรุ่น 1350 นะผม แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับผม 1300 ตัวนั้นนะมันจะเล็กกว่านี้ครับผม ตัวนี้คือตัวใหญ่นะผม เดี๋ยวเราลองมาวัดขนาดกันนะครับผมนะครับผม น่าจะเกิน 15 เซนนะผม อาจจะถึง 16 เซนก็ได้ผม เพราะตัวนี้มันมีแค่ 15 นะผม ความโตของเหล็กนะผม ก็อยู่ที่ประมาณสัก 16 มิล 17 มิลนะผม 17 มิลลิเมตรนะผม ความโตของตัวนี้อยู่ที่ 6 มิลนะผม ตัวเหล็กตัวนี้ผม เส้นผ่าศูนย์กลาง ตรงปลายก็ประมาณ 5 มิลลิเมตรนะผม ตรงนี้ 6 มิลลิเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะผม เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะผม โดยการใช้งาน กับวัสดุต่างๆนะผม เริ่มต้นที่ไม้นี่ก่อนนะผม นะครับผม นะครับ กดทุกครั้งไม่มีพลาดนะผม automatic เลยครับผม ไม่เหมือนของจีนนะผม กดไปครั้งหนึ่ง ครั้งต่อมากดบางที ไม่เด้งนะผมไม่ action นะผม เดี๋ยวต่อมาลอง PVC ดูนะผม นี่ครับผม โอเคเลยผม เพราะว่าไม่มี error เลยผม กดทุกครั้งก็ automatic ทุกครั้งเลยผม เดี๋ยวลองกดใส่ฟุตเหล็กนี่ดูผมไม่รู้ว่าเป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นเหล็กเคลือบครับผม เดี๋ยวลองดูครับผม นะครับผมรอยบุ๋มแล้วผม นะครับ โอเค เพื่อความสมบูรณ์ ของคลิปวิดีโอเดี๋ยวจะลองกับปูนซีเมนต์นะผม สมมุติว่าจะเจาะฟลุกเจาะอะไรนะผมเราทำการ mark นะผม เป็นรอยดีนะผม ทีนี้เรามาดู เหล็กของเราผม ยังอยู่สภาพดีไหม หลังจากที่ไปเจาะปูนมาก็ สังเกตดูที่ปลายแหลมของมันก็ มองไม่ชัดครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเสียหายหรือเปล่านะผม แต่เดี๋ยวเราลองมากดกับไม้ดูอีกทีนะผม ก็ยังโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวลองกับเหล็กดูนะผม ก็แสดงว่า รูยังเหมือนเดิมครับผม รอยจุดยังเหมือนเดิม แสดงว่า เจาะปูนก็ไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรนะผม นี่ครับผม สรุปนะผม เหล็กมาร์คออโตเมติกตัวนี้ผมยี่ห้ออาซาฮีตัวนี้ผม เป็นของญี่ปุ่นนะผม Made in Japan ถือว่า เป็นสินค้าที่มีคุณภาพครับผม ครับผม คุ้มค่าคุ้มราคา 300 กว่าบาทนะผม ถ้าเปรียบเทียบกับของจีนที่ผมเคยใช้มาก่อน 5-60 บาทนะผม ไม่ได้เรื่องเลยครับผมของจีนตอนนั้นนะผม แต่ตัวนี้ครับผม ทุกครั้งที่กดครับผมไม่มี error แล้วผม ใช้งานได้ สม่ำเสมอ 100% นะผม ของจีนนั้นกดไปทีหนึ่งสองทีกดครั้งที่ 3 บางที ไม่ยอม auto แล้วผมไม่ยอมดิ้งหรือสปริงดีดเลยครับผม แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแกะกล่องดู เหล็กมาร์คออโตเมติก อาซาฮี Made in Japan ไว้เพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ